ตรงไหนมั้ง เนี่ย รู้สึก พี่จะรู้สึกแบบ
ขัดใช่ไหมพี่
ขัดขาปวดปวดตรงเนี้ยนิดนึง
พี่ลองยกไว้ก่อนว่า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 จังหวะไหนพี่ขัดจังหวะนี้นะ
อืม
พี่พี่จำไว้นะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยจะดีขึ้นไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มุมนี้เจ็บไหม อันนี้อันนี้
ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่ตรงประมาณตรงเนี้ยรู้สึกเนี่ยมันแน่นนะฮะ
นะ พี่พี่ลองพี่ลองทำให้มันขนานกับกับหูก่อนนะแล้วก็ยกขึ้น
อ่ะ
ขัดยัง
เออเออเออ
ขัดยัง
อืมเนี่ย
ขัดได้ใช่ไหมฮะ
เออ
เหยียดแขนตรงด้านหน้า ขัดตรงนี้ติดใช่ไหม ตรงนี้
ยังยัง
ยังอีกไหมได้ไหม เริ่ม
อืมเนี่ยเริ่มตึงขึ้นเหมือนกัน
โอเค
เนี่ยประมาณเนี้ย
ได้ประมาณนี้นะ
เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยผิวปูด เออเออ ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้คือเป็นอะไร
นี่คือปวดมีอาการตึงการแบบว่าเลือดไหลเวียนไม่สะดวก
สามนาทีแล้ว
ที่มาดูเห็นไหม
โห
เห็นไหม
เออว่ะ
เบา
เบาขึ้น
อย่างนี้ มันเป็นเอ็นเหมือนกันเนี่ยเอ็นมันดึงกันอย่างนี้
อืม เชื่อต้องเชื่อครับนี่โห เมื่อกี้ ยกไม่ได้ ลงเยอะเลยแต่ต้องแลกมาด้วยแบบมีจุดดำๆเออมันยกมันยกได้เบาขึ้นจริงว่ะ นี่นะครับจากตอนแรก แขนยกแนบหูไม่ได้เลยนะครับ
จังหวะนี้นะ
อืม
พี่พี่จำไว้นะ
ตอนนี้ก็ได้น้องนายนะครับ เป็นหมอครอบแก้วชุดครอบแก้วสำหรับรักษาตัวเองครับ เนี่ยครับก็เป็น ครั้งแรกนะครับที่ผมเคยครอบแก้วเคยเห็นแต่คนอื่นทำนี้ทำไว้ข้างหลังด้วย แต่ข้างหลังจะม่วงน้อยกว่าอันข้างหน้านะครับโอเควันนี้ขอขอบคุณน้องนายมากนะครับที่ครอบแก้วให้ผมนะครับอยู่ๆก็ใจดีมาทด
<laughs>
เหมือนเป็นหนูทดลองให้น้องนายอีกทีครับแต่น้องนายเนี่ยทดลองกับตัวเองมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติทำกับตัวเองยังไงบ้าง
ก็นี่ฮะนอนเองทำเองตรงเอ่อข้างหลังตรงนี้ไม่เห็นนี่นี่
โห
ม่วงมาก
ทำเองก็ได้เนาะโอ้โห เก่งมากๆนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม